ว่าเลขตัวนี้จังซี่แหมค่ะ <laughs> อันนี้ก็แม่ล่างคิดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
คือ
แสดงว่าให้ปู่บอกอีกทีหนึ่ง
ค่ะแม่นค่ะ
แต่แม่ล่างขอถามหนะคะได้ยินว่าแม่ล่างนี่ฝันดีคักแล้ว
แม่นค่ะ แม่ล่างฝันว่าตำรวจจับเนาะค่ะสองคืนซ้อนเด้อค่ะ
โอ้โฮ
ฝันว่าตำรวจจับ
โอเคนะครับก็
แล้วบ่แล้วเด้อค่ะเพิ่นเอาโซ่มาขันข้อแม่ล่างขันมือขันเท้า
เดี๋ยวจะได้เริ่มกันแล้วนะ ใครจะไปร่วม ขบวนช้างแห่บ้างยกมือ
แม่ล่างได้มั่นใจว่า
เงียบเลย
คือจังเข้าก่อนเด้อค่ะแม่ล่างฝันว่า
เดินไหวไหมคุณแม่
ตำรวจจับเนาะค่ะ แม่ล่างฝันสองคืนซ้อนเด้อค่ะสองคืน
พร้อมแล้วนะครับหรือใครสะดวกก็เดี๋ยวจะร่วมแห่นะครับพิธี
คืนสองก็คือเป็น ตำรวจเพิ่นไปหาเนาะค่ะ
นะครับ
เพิ่นไปหาแล้ว เพิ่นเลยว่าล่าง
เพราะว่า
ข่อยมาจับทั้งเจ้าข่อยทั้งเอาของมาให้เนาะค่ะ
ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ
อืม
รถเพิ่นเอารถหกล้อเด้อค่ะ ไป รถหกล้อ ในรถไหมค่ะแดงเต็มรถเลยค่ะ แล้วก็มีผลไม้เนาะค่ะ แม่ล่างกะ
แล้วก็ ในส่วนนะครับ
คิดว่าเนาะค่ะความรู้สึกแม่ล่างฝันจังสี่สองคืนซ้อนเนาะค่ะ
หน้าพิธีตรงนี้เนาะ แม่ล่างกับน้องแต้วนะครับจะทำพิธีตรงนี้กับช้าง
แม่ล่างมีความรู้สึกว่า งวดสิมานี่กะคือคงสิเฮงคือเก่า
กับม้ากับขบวนแห่ ให้พ่อแม่พี่น้องนะ
ปังคือเก่าเด้อค่ะแม่
ส
ครับให้พ่อ
ล่างกะ
าธ
แม่พี่น้องเนี่ย
ภาวนาเนาะค่ะ
ุ
เนาะ
เนาะ จังใดก็ขึ้นอยู่กับบุญ
สาธุ
ใช่ครับให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่ง
บารมีเนาะค่ะ ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะ
ทิศตะวันตกให้หมดนะครับระหว่างเต็นท์ผมจะบอกไว้ก่อนเด้อ
หรือว่า ตาจันตาเซแล้วก็ยายมีของเราเนาะค่ะ
นะครับ
หรือว่า
ช้างม้าแล้วก็รถตรงนั้นต้องเคลียร์โล่งนะครับเพราะว่า
คนที่เด็ด เนาะค่ะ พ่อปู่หลวงอุดม
ไปทางนู้นนะครับ
คือเพิ่นเป็น
เป็นคลองนะครับไปนู่น
ภูมิเนาะค่ะ
นะครับ
ภูมิเจ้าที่
เนาะ
คือเพิ่นที่สูงส่งนะคะ
นั่นแหละครับ
ครับ
มันจะได้เร็วเนาะ
มีอิทธิฤทธิ์นะคะพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะเนาะ
ช้างทั้งหมดสี่เชือก
คือเพิ่นมีสามารถที่ว่า มีหูแก้วตาทิพย์นะคะเพิ่นมองเห็นเบิดเด้อค่ะ
พายภูผา นะครับ ช้างบุญมี
แม่ล่างมั่นใจค่ะรอ
ช้างเกส้ม
พิมพ์รอเด้อค่ะสักครู่เด้อค่ะ ค่ะ
รอครับรอ
แล้วก็มีเพชรบ้านท่าราชนะครับ
รอ รอสักครู่ครับ
แม่นค่ะ
แล้วก็มีม้าอีก
ตัวเลขได้แล้วค่ะ
รอสักครู่
ได้แล้วแต่ว่า
ช่อฟ้า พายล็อกนะครับหนึ่งตัว
สิเป็นตัวใดเนาะค่ะ แม่ล่างก็บ่ทันฮู้
แล้วก็กำลังแห่กองยาวอีกนะครับ
รอทำพิธีก่อนนะคะแม่
ยาวพอสมควร
ค่ะต้องรอทำพิธีก่อนเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องให้
ล่าง
เดี๋ยวนี้ก็
พ่อปู่เฮามวนก่อนเนาะค่ะให้พ่อปู่เฮามวน
สักครู่ละ
ตาจันตาเซยายมีเนาะค่ะให้หมู่เพิ่นได้มวนได้เฮก่อนสมที่ว่าเพิ่นให้ปังมาเข้าสองงวดแล้วเนาะค่ะเนาะแม่ล่างก็ขอภาวนา
ครับ
งวดนี้ก็คือเป็นงวดที่สามเนาะค่ะ เป็นงวดที่สามของเพิ่นเนาะ
ครับ
ครับ
แม่ล่างก็ขอให้งวดนี้เด้อค่ะ ให้เขาวินสามตัวซะ
สาธ
จังสิได้เสียงดังก้องกังวานเนาะค่ะให้ได้แตก
ุ
ให้ได้ดังทั่วโลกเนาะค่ะแม่ล่างก็ขอภาวนาเนาะค่ะ ค่ะแม่ล่างก็บ่มีหยังสิว่าแล้วนะคะเนาะ
อีกอย่างกับฝันดีบ่แม่
แม่นค่ะ
บอก
ฝันดีแล้วบ่พอเด้อค่ะ
เดี๋ยวช้างเขารู้เนาะ
รถน้องแต้ว มาแตก แตกค่ะ
แม่ทะเบียนรถครับ
ทะเบียนรถของน้องแต้วก็คือ 8803
อ๋อที่เดินทางไปลงตรงนี้ไม่ได้
803 ก็คือ
ถ้ารถ
8803
ทะเบียนรถน้อง
แม่นค่ะ
นะครับรถกระบะ
แต้ว
แม่นค่ะ
อะไรนะ
ทะเบียนรถก็ 8803
น่าจะเป็น 475
ก็คือเป็นงวดก่อนเนาะค่ะ ทางก้อนกะล้อเดียวกัน
สุรินทร์นะครับ
เด้อค่ะ
จะเป็น
ตอนนั้นแม่ล่างกับน้องแต้วนะคะไปที่ยโสธรเนาะ
ไม่รู้เจ้าของรถอยู่ไหม ถ้าเจ้าของรถอยู่พอดีตอนช้างที่จะลงอ่ะลง
ตรงสี่แยกไหมค่ะ สี่แยกของอายโสธรเนาะ
คนที่บนหลังช้างเขาจะลงนะครับเขาจะขออนุญาตได้ไหมครับ
ยางรถของเพิ่นตรงนั้น ก็แตกคือกัน
ถ้าไม่ได้ก็คือว่า
ล้อเดียวกันค่ะ
เขาจะเอาคนที่นั่งบนหลังช้างลงตรงทะเบียนรถคันนั้น
ตอนนั้นคือเลขออก 503
ตรงกระบะน่ะ
อืม
นะครับ
แม่นค่ะ ที่น้องแต้วปล่อยค่ะ
ได้เนาะ ผมต้องถามเจ้าของรถก่อนนะครับ
ค่ะ มื้อนี้อีกนะคะมื้อนี้อีก
ถ้าไม่ได้ก็คือว่า
มื้อนี้อีกครับ
เราว่า
เราต้องขยับรถออกแล้วก็เอารถคันที่จะอนุญาตให้
แม่ล่างก็ขอภาวนาเนาะค่ะเนาะ มีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ
คนที่เขานั่งบนหลังช้างเนี่ยแม่ล่างกับน้องแต้ว
ค่ะ
แม่คิดว่าจะแตกเหมือนเดิมบ่ครับ
กับเนี่ย
แม่ล่างมั่นใจค่ะ
พิธีเนี่ยครับนั่งคือเขาจะก้มลงอ่ะเพื่อจะให้คนลง
ค่ะมั่นใจค่ะแม่ล่างมั่นใจแห้งแล้วก็
ได้ไหมครับ
เครื่องแม่ล่างกับฝันดีเนาะค่ะเนาะ
เนาะทะเบียนรถใครทะเบียนรถผมขอบอกคุยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะตกใจ
พิธีมื้อนี้เนาะค่ะกะ เดี๋ยวแม่ล่างก็สิขอภูมิเพิ่นเนาะค่ะ ขอภูมิเพิ่นบ่ให้มีฟ้ามีฝนเนาะค่ะเนาะ
ไม่บางทีไม่ต้องขยับออกก็ได้ก็คือแค่คนลงเฉยๆนะครับคนลงบนหลังช้างช้างจะไปยืนตรงนั้นเพื่อให้คนลงบนหลังช้าง
ให้ทำพิธีให้ลาภให้ลื่นเนาะค่ะเนาะ ขอปู่เฮาเป็นจังสู้กัน เนาะค่ะ สมกับที่ว่า FC เนาะค่ะเพิ่นตั้
นะครับ
งใจมาด้วยที่ใจแล้วก็คนที่อยู่ทางบ้านเนาะค่ะ
ทะเบียนรถ 47475 ต้องบอกเจ้าของรถก่อน
เพิ่นผู้ใดมาบ่ได้เนาะค่ะก็ให้นอนรอเนาะ
เจ้าของรถอยู่ไหม
ให้ฟังให้เบิ่งอยู่ในบ้านนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นย้านฝนตกเนาะ
ขอเตรียมพิธีไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมต้องบอกก่อนเพราะว่า
หรือว่าผู้ใดมาได้ก็แม่ล่าง
คนที่จะลงหลังช้างเขาจะขอลงตรงท้ายกระบะ
ก็เชิญเด้อค่ะ เพราะว่าพิธีโดนนะคะพิธีมื้อนี้
เขาจะขอลงตรงท้ายกระบะรถคันนั้น
ตัวเลขของหลวงพ่อปู่อุดมนะคะ คือคงสิปล่อย
ช้างก็จะก้มลงเพื่อจะให้คนลง
โดนอยู่เด้อค่ะโดนอยู่
เหยียบบนรถกระบะ
รอเนาะค่ะผู้ใดรอได้กับผู้นั้นล่ะสิได้สามตัวเนาะ
แม่นค่ะแม่ล่างมีความมั่นใจว่า
ต้องบอกเจ้าของรถก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีที่ลงเราก็ต้องจอดเอาคันอื่นมาจอด
งวดนี้ปังค่ะปังยังไดก็ปัง แม่ล่าง
อาย้ำทะเบียนรถนะแม่
เทียบ
ทะเบียนรถของน้องแต้วเด้อค่ะ ทะเบียนรถของเพิ่นเนาะ
นะครับเพราะว่าช้างพอช้างลงส่งลงเสร็จปุ๊บนะครับช้างจะมายืนที่
8803 ค่ะ
8803
นี่
แม่นค่ะ
ครับ
ทะเบียนรถของน้อง
สี่ตัว
ครับเพื่อแนวทางครับ
ค่ะ
นะครับสี่ตัวใหญ่ๆตรงนี้
ค่ะ
ไหน
ค่ะ
โอ้